อันนี้เป็นช็อปนะครับผม ก็มีสินค้าของปีนี้มาขายแล้วนะครับ แต่เสื้ออาร์เจนตินายังไม่มาครับ
เดี๋ยวมันเพื่อบุกเข้าเดี๋ยวสามขวดทองใส่หนึ่งเดียวแข่งน้ำเติม
โอ้พระเจ้าบัตร180 บาทนะครับ เด็กๆก็นั่งรอนะครับ ระหว่าง ใกล้เข้าสนาม ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ72 พรรษานะครับของเทโรนะครับ บัตรทีมเยือน 180 บาทแพงสุดในไทยลีกแล้วครับ
บ้านแล้วโอ้โหด้วย โอ้ยสวัสดีครับคุณแม่
ลูกลาเป็นอัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตลอดปิ๊กกับมึง ทัก ตลอดปิ๊กกันนี่
คลิปครับคลิป
จบ
สามแต้มสามแต้มถ้าทางกับคุณแม่
ประธานเลือกคุณแม่ แม่ยืนกลาง
เร็วมาเร็วมาลูก
มามี่มามี่
สวัสดีครับ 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 ถ่ายคลิป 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 ถ่ายคลิป
หมายเลข 21 ธีรพลยอดเลย หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับโอชิดาบันโดวิช ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่2ณัฐกรพิมพาลี ผู้ตัดสินที่4วลิศรศักดี ผู้ควบคุม
ขึ้นผมชนะ ผมชนะเทโร 6-3เริ่มไปใช่ไหม
เชียงไฮ้ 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 ที่นี่ที่ไหน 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 ไทยชนะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
Don't be so shy, play with me. Right down your